สวัสดีครับนะครับอยู่กับผู้จัดการเอ็มนะครับก็มาส่งงานเจ้า Ranger Wildtrak นะครับคันนี้ลูกค้าก็มาติดตั้งฝาปิดท้ายนะครับผมเป็น Roller Master นะครับแล้วก็เพิ่มเซ็นทรัลล็อคฝาท้ายนะครับก็ช่วงหน้าฝนนะครับก็ไปไหนมาไหนก็สบายใจนะครับเพราะมีฝาปิดท้ายเนาะ เรื่องความแข็งแรงแล้วก็กันฝนได้ด้วยนะครับผมก็ไปดูงานติดตั้งเลยนะครับผม ของตัว Ford Wildtrak นะครับมันก็จะมี roll bar นะครับผมเป็น roll bar เป็น sport bar นะครับเป็น sport bar ของโรงงานเลยนะครับก็เวลาเราติดตั้งเนี่ยก็จะเข้ารูปสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวลองแพนกล้องดูนะครับด้านข้างนะครับก็จับขอบเลยนะครับผม กล้องดูขอบนะครับ นี่นะผมก็เข้าร่องนะครับตามตะเข็บขอบยาวไปเลยนะครับ ไปดูฝั่งนู้นนะครับเข้ารูปสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับผมเข้ารูปไปเลยนะครับ ด้านขอบกระบะนะครับเราลองมองแทนนะครับตรงรูปพอดีเลยนะครับ การใช้งานนะครับเราก็แค่กดนะครับตัวล็อกตัวนี้นะครับกดสองข้างนะ นี่นะครับผม กดนะครับแล้วก็ผลัก นี่นะผม นี่เวลาเราปิดนะครับ ก็ดึงกลับมานะครับผม เวลาดึงกลับมาก็ดึงมาล็อกเหมือนเดิมนะครับ นี่ นะครับผมมาฝั่งนี้นะครับ นี่จบเลยนะครับผม งานต่อไปนะครับก็จะเป็นเซ็นทรัลล็อกฝาท้ายนะครับ นี่นะครับล็อกอยู่นะครับก็คือเปิดไม่ได้เลยนะครับผม ปลดล็อกนะครับ นี่นะครับผม ปิดนะครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับ นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าฝาปิดท้าย Roller Master Manual นะครับก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยเข้ารูปสวยงามนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Ranger นะ Wildtrak นะครับผมไปส่งงานด้านหน้ากันนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานฝาปิดท้ายกระบะนะครับฝาปิดท้ายไฟฟ้านะครับมีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกนะครับผมถ้า งานไม่เขาเรียกว่างานเพิ่มเติมงานอื่นที่ไม่ใช่ฝาปิดท้ายไฟฟ้านะครับงานสเกิร์ตงานจอยแอนดรอยนะครับผมงานประดับยนต์ต่างๆงานซ่อมสีนะครับงาน facelift แปลงโฉมต่างๆเนี่ยก็สามารถพูดคุยกับเราได้ทางแฟนเพจนะครับ แต่งรถเชียงราย Facebook นะครับหรือว่าจะทาง TikTok YouTube นะครับถ้าสะดวกมาที่ร้านก็มาที่หลังธ.ก.ส.นางแลนะครับเข้าซอยนางแล4ซอยบ้านลลิตานะครับเลี้ยวซ้ายประมาณสัก2 เมตรนะครับเลี้ยวซ้ายซอยเล็กๆเลยนะครับก็เราอย่าเพิ่งขับรถเร็วนะเลี้ยวปุ๊บเราก็สังเกตซอยเล็กๆนะครับอยู่หลังธ.ก.ส.นะครับก็จะเจออาคารสีขาวกับสีดำนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามแต่งรถเชียงรายด้วยนะครับสวัสดีครับ